สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมารีวิวนะครับ เป็นกล่องรวมนะครับผมกับ กล่องรวมของพี่ณวัฒน์นะครับ พี่ณวัฒน์อิสรไกรศีลนะครับ ที่ เป็น เจ้าของเวที Miss Grand Thailand นะครับผมก็ วันนี้นะครับก็พี่ณวัฒน์ก็ไลฟ์สดนะครับ แล้วเราก็ <coughs> เห็นว่าแบบ แจกของอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้แจกของหรอกคือขายของอะไรนะ แต่ว่าเราก็แบบแบบอยากสนับสนุนเวทีนะ เพราะว่าเราก็เป็นแฟนนางงามนะครับ ดูนางงามของมิสแกรนด์นะครับ ก็อยากจะอุดหนุนนะครับพี่ณวัฒน์นะครับ ก็ <coughs> เลยซื้อมา1กล่องนะครับ อันนี้คือเป็นกล่องเหมือนกล่องรวมนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะครับ ก็ 1,000 บาทนะครับ ผมเป็นกล่องรวมนะครับเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ ไปซื้อตอนที่ <coughs> ไป F มานะครับ <coughs> ที่ตอนที่พี่ณวัฒน์กำลังไลฟ์สดพอดีนะครับ แล้วก็ <coughs> โอนไปส่งหลักฐานไปนะครับ ที่หน้าเพจนะครับของ คุณณวัฒน์นะครับ พี่ณวัฒน์นะครับ ขอเรียกพี่ณวัฒน์นะครับ อันนี้มาฮะ <coughs> ก็อยากจะสนับสนุนเวทีนะครับผมของ มิสแกรนด์ไทยแลนด์นะครับ เพราะเราก็ดูนะครับ แล้วก็เราไม่เคยโหวตอะไรเลยนะครับ แล้วก็บ้านก็อยู่ไกลอ่ะก็เลยไม่ได้ไปดูประกวดจริงๆนะครับ ก็เลยอยากจะสนับสนุนนะครับ ทางเวทีมิสแกรนด์ก็เลยซื้อมา <coughs> 1กล่องนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวให้ดูว่ามีอะไรบ้างฮะ1กล่องสุ่ม 1,000 นะครับ เรียกว่ากล่องสุ่มละกันที่จริงกล่องรวมแหละ เราจะดูคร่าวๆอยู่แล้วล่ะว่า1กล่องมันได้อะไรนะครับ อย่างน้อยต้องได้ยาครีมแก้ฝ้าแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ <coughs> นี่เตรียมมีดละ ต้องโชว์ให้ดูนะครับ คือมันไม่ได้แบบ ก็ไม่ได้รู้ว่าจะได้อะไรนะ เพราะว่าแล้วแต่วันบางวันก็ไม่ได้แจกของกิน แต่บางวันก็แจกของกินพวกข้าวพวก อะไรอะ <coughs> พวกข้าวพวก อะไรนะงาอย่างเงี้ยนะครับ บางทีแบบ คนที่ดูในไลฟ์อะเขาบอกว่าเขาอยากได้ยาดมอย่างเงี้ยพี่ณวัฒน์ก็จัดเอามาให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ของพิมพ์ไม่เคยซื้อของพิมพ์รีพายนะ แต่ว่าของคุณณวัฒน์ซื้อของพี่ณวัฒน์ซื้อนะครับ วันนี้เรามาเลยมา unbox กันนะครับว่า <coughs> มีอะไรบ้างนะครับ ส่งมาทางเบสนะครับผมExpress นะครับ1 2 3ประ ให้อย่างวะอีก3เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง คือพี่ณวัฒน์น่ะแกจัดเวทีดีมากช่วง10ปีครบรอบ10ปีอ่ะปีนี้คือจัดเวทีเลิศอลังการมากกิจกรรมแน่นมากเลยแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยเราไม่ได้โหวตอะไรนางงามเลย <laughs> เราไม่ได้ทำอะไรเพื่อเวทีเลยแต่แบบพี่ณวัฒน์ขายของเงี้ยเราก็ว่าเอองั้นเราเอาอะไรอย่างเงี้ยเราช่วยนะเพราะว่าปีหน้าพี่ณวัฒน์ต้องจัดให้หนักกว่านี้นะครับชอบมากเพราะว่ากิจกรรมเยอะดีโดยเฉพาะให้นางงามเนี่ยเดินบ่อยๆเรารู้เลยว่าคนไหนเดินดีเดินไม่ดีนะฮะอันนี้เราอยากดูนะครับ โอเค ของเรานะฮะเป็นกล่องอะไรอ่ะ A3 นะเรามาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ 1,000 บาท แน่ๆนะฮะก็ เราก็จะมาดูกันนะครับแต่ได้ดูแล้วล่ะว่าน่าจะได้ข้าวนะ ที่จริงอ่ะอยากจะซื้อพวกครีมนางงามมากกว่านะก็เห็นว่าใช้ดีอย่างเงี้ยแต่เราก็อยากได้อย่างอื่นบ้างอ่ะคือแบบมา ที่แบบซื้อครีมนางงามเอ๊ะซื้อแก้ฝ้ามันต้องยังไม่มีฝ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเคอย่างแรกเลยนะครับ <coughs> มิสแกน แป๊บนึงนะขอโทษด้วยนะครับอย่างแรกเลยนะครับมารีวิวนะครับก็จะเป็นมิสแกนลิโอฟอร์เมนนะครับผมอันนี้เป็นน้ำหอมสำหรับผู้ชายสีดำนะครับอาจจะแบบที่อาจจะอ่านอาจจะแบบทีมงานพี่ณวัฒน์เห็นว่าเป็นแบบผู้ชายอ่ะไปซื้อมาเขาก็เลยจัดเฉพาะของผู้ชายมาให้นะครับ1ขวดนะครับ อย่างที่2ที่เราได้มานะครับ ก็เป็นข้าวงาดำนะครับไรซ์เบอร์รี่นะถ้าจำไม่ผิดข้าวสารทำนะครับผม ไรซ์เบอร์รี่นะครับออร์แกนิกนะครับข้าวออร์แกนิกอันนี้คือกินแล้วได้ 1,000 นี่เราได้ข้าวกินแน่นอนนะครับกับน้ำหอม1ขวด นี่ก็เกือบคุ้มแล้วนะ ต่อไปนะฮะ anti นะครับเป็นครีมนะฮะ anti mel อะไรเนี่ย mel เดี๋ยวนะขออ่านก่อน anti melasma and dark spot ก็คือครีมทาฝ้านั่นเองนะครับก็ใครที่ไม่มีฝ้าก็ซื้อมาทาให้มันผิวขาวได้นะครับผมทาบริเวณผิวหน้านะครับ dark spot ซึมซาบไวนะครับผลสกัดจากลิลลี่นะครับ blah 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 นะครับ ทาทั่วผิวหน้าที่ต้องการเป็นประจำทุกเช้าเย็นก่อนนอนนะครับรวมกับทาครีมกันแดดนะครับ สำหรับทาภายนอกเท่านั้นนะครับได้ครีมทาฝ้า1อันนะครับเรามาดูกันนะครับว่าอะไรอีก ปุ๊บนะครับเป็น นางงาม toothpaste นะครับไว้นะครับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนะฮะยาสีฟันนะครับก็เอามาแปรงฟันให้ขาวสะอาดกันนะครับ อันนี้ขอบคุณพี่ณวัฒน์ที่ส่งมาให้นะครับก็ถูกใจทุกอันเลยเราไม่มีอะไรที่มันไม่ถูกใจเลยสุดท้ายนะครับเป็นคอลลาเจนนะครับน่าจะใช่เป็นคอลลาเจนพลัสอันนี้ก็กินแล้วผิวดีนะครับแล้วก็ทำให้สุขภาพนะครับดีด้วยนะครับผม ก็อันนี้เห็นที่เขาว่าคอลลาเจนเนี่ยมันช่วยให้แบบเขาเรียกอะไรนะ ผิวขาวด้วยนะครับทำให้ผิวหนังเนี่ยยังเต่งตึงได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ช่วยได้หลายๆอย่างบางคนน่ะได้ยินว่าแบบมีคนกินนะมาเล่าให้เฮียฟังว่ากินแล้วแบบอาการเป็นหวัดอะไรพวกนี้เขาก็ดีขึ้นเหมือนแบบดีท็อกซ์สารพิษอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เฮียก็ไม่รู้หรอกนะแต่ว่าพวกคอลลาเจนนี่คือพวกลดเหี่ยวย่นแน่นอนนะครับผมแล้วก็ช่วยให้ผิวขาวได้ถ้าเป็นพวกวิตามินซีนะครับพี่ณวัฒน์เคยบอกว่า ทำยังไงมีคนไปถามในไลฟ์อ่ะ ในรายการอื่นนะเขาถามว่าทำยังไงให้ผิวขาวนะครับก็ผิวดีนะครับก็คือกินวิตามินซีนะครับเดี๋ยวมันก็บลิ้งออกมาเองประมาณนี้แกเคยบอกอย่างนั้นนะครับแต่ว่าถึงทั้งหมดทั้งมวลแล้วถึงกินวิตามินซีอย่างเดียวแล้วไม่ทากันแดด ก็ดำอยู่ดีนะครับถ้าดำเสร็จก็มันเป็นฝ้าฉะนั้นไปซื้อมานะฮะอันนี้แก้ฝ้าอันนี้ สวยแล้วหน้าขาวแล้วนะครับ ฟันก็ต้องขาวด้วยนะครับก็ต้องไม่มีกลิ่นปากก็ต้องใช้ยาสีฟันนางงามนะครับก็ได้ทั้งหมด5ชิ้นนะครับ 1,000 บาทนะครับอันนี้ก็ คือของชิ้นหนึ่งอ่ะมันก็200กว่าบาทแล้วอ่ะ250แล้วอ่ะ นะครับก็ได้กำไรประมาณ 200 บาทนะครับผมเนี่ย5ชิ้นนะครับก็ได้กำไร ประมาณ200 บาทนะฮะคือยังไงก็เกินราคามูลค่าราคาอยู่แล้วนะฮะอันนี้ออร์แกนิกอย่างเดียวนี่ก็คุ้มแล้วนะครับก็วันนี้มารีวิวนะครับ unbox นะครับกล่องรวมของพี่ณวัฒน์นะครับผมใครสนใจนะครับก็วันไหนที่พี่ณวัฒน์เขาไลฟ์นะครับขายของนะครับ ไป F มาเลยนะครับ1กล่องกลุ่มนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอ่ะแต่ก็อยากสุ่มเหมือนแบบได้ของชิงโชคอะไรประมาณนี้นะครับก็มารีวิวให้ดูคอลลาเจนคือต้องได้ ข้าวต้องได้น้ำหอมกูต้องฉันต้องได้นะครับแล้วสุดท้ายก็คือครีมทาฝ้าเราต้องได้นะครับยังไงก็คุ้มนะครับอย่างน้อยรวมๆกันแล้ว700กว่าบาทประมาณของ700กว่าบาทอีก2อย่างเนี่ยเป็นรุ่นเอานะครับว่าจะได้อะไรนะครับบางคนได้เข็มกัดราคา 1,000 บาทก็คือเข็มกัดอันเดียวก็คุ้มแล้วนะครับก็วันนี้ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับพี่ณวัฒน์นะครับที่จัดแคมเปญดีๆอย่างนี้มาให้นะครับได้กำไรจริงๆนะครับแล้วก็ขอให้ ทำ เวทีนะครับมิสแกรนด์นะครับปีหน้านะฮะ เอาให้มันปังๆเลิศๆเลยนะครับเพราะว่าปีนี้ผู้สมัครที่เปิดตัวตามจังหวัดต่างๆนี่ก็คือ แบบมีแต่แบบ คุณภาพมามี potential ที่ดีนะครับหลายคนเปิดตัวแล้วคือที่จริงมัน <laughs> ที่จริงแบบประกวดเสร็จอะแล้วเขาก็ <coughs> บางจังหวัดประกวดต่อเลยอะเราแบบ ตีตอนร้อนขนาดนี้เลยเหรอได้เปิดตัวขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ